Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me.
ผมอยากให้คุณลองจินตนาการว่า ถ้าคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีเงินในกระเป๋าแค่100กว่าบาท ไม่มีที่อยู่ ไม่มีงาน และต้องนอนในห้องน้ำสถานีรถไฟใต้ดิน พร้อมกับลูกชายวัย 5 ขวบ นี่ไม่ใช่ฝันร้าย แต่เป็นชีวิตจริงของ Chris Gardner ในปี 1981 ชายผู้ที่ 5 ปีต่อมา กลายเป็นมหาเศรษฐีและเจ้าของบริษัทโบรกเกอร์มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการตัดสินใจและกลยุทธ์ที่ถูกต้อง และเรื่องราวของ Chris Gardner คือกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของการใช้หลักการธุรกิจในการเอาชีวิตรอด และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่ง สามารถพลิกชีวิตจากจุดต่ำสุด ไปสู่จุดสูงสุดได้ กับผ่าซีนธุรกิจ คำเตือน คลิปนี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ The Pursuit of Happyness เพื่อการศึกษาเรียนรู้ด้านธุรกิจ ถ้าอยากได้อรรถรสแบบเต็มอิ่ม แนะนำให้ไปรับชมภาพยนตร์แบบตัวเต็มก่อนนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากการตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาดของคริส เขาใช้เงินเก็บทั้งหมด ซื้อเครื่องสแกนกระดูกแบบพกพามาขาย โดยคิดว่าเทคโนโลยีที่ดีกว่าเอ็กซเรย์2เท่า จะต้องขายได้ แต่เมื่อเขาไปขายจริง หมอคนหนึ่งกลับถามเขาว่า เครื่องนี้ราคาแพงกว่าเอ็กซเรย์เกือบ2เท่า แต่ภาพที่ได้กลับชัดกว่าแค่เล็กน้อย ทำไมเราต้องซื้อด้วย คำถามนี้ทำให้คริสตระหนักถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่ เขาตกหลุมพรางของเทคโนโลยี push แทนที่จะเป็น Market Pull หรือพูดง่ายๆ คือเลือกที่จะขายนวัตกรรม โดยไม่ถามลูกค้าเลยว่า เขาอยากได้หรือเปล่านำมาสู่บทเรียนธุรกิจที่ 1 คือความสำคัญของ Product Market Fit ในโลกธุรกิจ เรามักเห็นผู้ประกอบการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ลืมถามลูกค้าว่าเขาต้องการมันจริงหรือเปล่า หรือพวกเขายินดีจ่ายเงินในราคานี้หรือไม่ แบบกรณีของ Google Glass ที่มีเทคโนโลยี AR ล้ำหน้า แต่ราคาสูงถึง 1,500 เหรียญ และปัญหาความเป็นส่วนตัวที่ทำให้ตลาดไม่ยอมรับ หรืออย่าง Segway ที่ปฏิวัตินวัตกรรมการขนส่ง แต่ราคาแพงและไม่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของคนทั่วไปครับ แต่ในทางตรงกันข้าม Zoom แม้จะมีเทคโนโลยีที่ไม่ได้ล้ำหน้าที่สุด แต่เข้าใจ pain point ของลูกค้า ที่ตอบโจทย์การประชุมออนไลน์และทำให้มันใช้งานได้ง่ายที่สุดครับ และบทเรียนความล้มเหลวของคริสในธุรกิจเครื่องสแกนกระดูก สอนให้เรารู้ว่า Innovation ที่ไม่มี Market Validation มันคือการเล่นพนันที่ความเสี่ยงสูงครับ และเหมือนว่าเดิมพันที่เขาจะต้องเสีย มันอาจไม่ใช่แค่เงิน ในจุดที่ชีวิตของคริสกำลังพังทลาย เขากลับทำสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการหาทางเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด นั่นคือการเปลี่ยนทิศทางครับ เมื่อเขาได้เห็นผู้ชายขับเฟอร์รารี่แดงจอดหน้าบริษัทหลักทรัพย์ คริสไม่ได้มองด้วยความอิจฉา เขาเดินเข้าไปถามว่า
I got two questions for you. What do you do and how do you do it?
I'm a stockbroker.
Stockbroker. Oh, yeah. I had to go to college to be a stockbroker, huh?
You don't have to. Have to be good with numbers and good with people.
บทเรียนธุรกิจที่ 2 รู้จัก Pivot และการวิเคราะห์ Core Competency จริงๆ แล้ว 2 คำนี้มักจะมาเป็นชุดครับ เพราะถ้าเรารู้จัก Core Competency ดีพอ เราจะรู้ว่าถ้าจะ Pivot ควรเปลี่ยนไปทางไหน โดยไม่เสียจุดแข็งเดิมของตัวเอง หากศึกษาจากธุรกิจจริงๆ จะพบว่ามีหลายเจ้าที่ใช้หลักการนี้ ตัวอย่างคือ Slack ที่เริ่มต้นจากการสร้างเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า Grid แต่ก็ไม่รุ่ง ระหว่างที่ทำเกม ทีมพัฒนาได้สร้างระบบแชทภายในเพื่อสื่อสารกัน ซึ่งมันใช้งานง่าย ส่งไฟล์สะดวก ค้นหาอะไรย้อนหลังก็ได้ พวกเขาเลยเปลี่ยนทิศทาง เลิกทำเกม และหันมาพัฒนาแอปแชทสำหรับทีมแบบเต็มตัวครับ ซึ่งคริสเองก็ประเมินทักษะที่เขามีอย่างรวดเร็ว เขาเก่งคณิตศาสตร์ และชอบคุยกับคน นี่คือการวิเคราะห์ Core Competency ของเขาว่าสามารถ transfer ไปยังอุตสาหกรรมไหนได้บ้าง และหนึ่งในนั้นก็คือโบรกเกอร์ตลาดหุ้น และสิ่งที่คริสทำคือการถามคำถามที่ถูก เขาไม่ถามว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว แต่ถามว่าฉันจะใช้ทักษะที่มีอยู่ประสบความสำเร็จในด้านไหนได้บ้าง แต่การเริ่มต้นครั้งนี้ก็มีสิ่งที่คริสต้องแลกมา ลินดาภรรยาของคริสที่ต้องทำงานควบกะทำทุกวิธีเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว แต่สามีของเธอกลับช่วยเหลืออะไรไม่ได้ แค่ไปรับลูกที่สถานรับเลี้ยงเด็กแทนเธอ ความอดทนของเธอค่อยๆหมดลง จนสุดท้าย ลินดาเลยขอแยกทางกับคริส หากวิเคราะห์จากมุมมองของเธอ จะเห็นว่าลินดาต้องการความมั่นคงทางการเงินในระยะสั้น แค่พออยู่พอกิน ไม่ต้องการใช้ชีวิตบนความเสี่ยง ซึ่งแตกต่างจากคริสที่ยินดีเสียสละความสุขระยะสั้น เพื่อความสำเร็จระยะยาว แต่ลินดาเธอไม่ได้เห็นภาพนั้นของเขา การแยกทางเลยเป็นทางออกที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายครับ
Hey, yeah, sorry I couldn't make it home on time.
Chris, I missed my shift.
Yeah, I know. I'm sorry about that. Look, I'm on my way right now. Are you all right with Christopher?
I'm leaving. Chris, I'm leaving.
What?
Did you hear what I said? I have my things together, and I'm taking our son, and we're going to leave now.
คริสตัดสินใจสมัครเป็น intern ที่บริษัทดีนวิเทอร์ด้วยรู้ดีว่า 6 เดือนนี้เขาจะไม่ได้เงินเดือน ต้องแข่งขันกับผู้สมัคร 19 คน และมีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวที่ได้งานเต็มเวลา แถมเขายังไม่มีปริญญาด้านการเงินและไม่มีประสบการณ์ วันสัมภาษณ์งาน เขาใส่เสื้อที่เลอะสีขาว เพราะโดนตำรวจจับตอนกำลังทาสี แต่เขาไม่หาข้อแก้ตัว และเขายังตอบคำถามด้วยความจริงว่า
I'm the type of person, if you ask me a question and I don't know the answer, I'm going to tell you that I don't know. But I bet you what, I know how to find the answer, and I will find the answer. Is that fair enough?
บทเรียนธุรกิจที่ 3 การลงทุนใน Human Capital และ Calculate Risk คริสทำสิ่งที่นักลงทุนเรียกว่า High Risk High Reward Investment เขาเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเรียนรู้อุตสาหกรรมใหม่ ถ้าลองวิเคราะห์แบบนักลงทุน Expect Value หรือหลักการวิเคราะห์ความคุ้มค่าจะเท่ากับความน่าจะเป็นที่จะสำเร็จ คูณด้วยผลตอบแทน และลบด้วยความน่าจะเป็นที่ล้มเหลว คูณความเสียหาย ซึ่งความน่าจะเป็นที่จะได้งานคือ 5% ส่วนผลตอบแทนหากสำเร็จ คือเงินเดือน 50,000 ดอลลาร์ต่อปี และอาชีพที่มั่นคง ส่วนความเสี่ยงคือ 6 เดือนไม่มีรายได้ หากใช้สูตรคำนวณและตัวเลขตามนี้ เป็นคุณจะยอมเสี่ยงไหมครับ คริสวิเคราะห์ว่า เขามี transferable skill คือคณิตศาสตร์บวกกับ people skill เขาเลือกอุตสาหกรรมที่มี upside สูงอย่าง finance และเขามี backup plan คือยังขายเครื่องสแกนกระดูกได้ นี่ไม่ใช่การพนัน แต่เป็น strategic career investment ที่คิดมาเป็นอย่างดีแล้วครับ ตัวอย่างของกรณีนี้ก็คือไบรอันเชสกี้ที่ลงทุนเวลาและเงินทั้งหมดใน Airbnb ตอนที่ยังไม่มีใครเชื่อในโมเดลธุรกิจครับ และตัดกลับมาในหนัง นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดิมพันครั้งใหม่ของคริส ระหว่างเป็น intern คริสต้องเผชิญกับ challenge ที่ไม่มีสตาร์ทอัพไหนเคยเจอ เขาต้องทำงานเต็มเวลา ดูแลลูกคนเดียว และไม่มีที่อยู่ ถึงขั้นต้องนอนในห้องน้ำสถานีรถไฟใต้ดิน แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขาปรับใช้หลักการที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า Lean Methodology คือการไม่เสียเวลาและเสียเงินกับอะไรที่ไม่จำเป็น คริสค้นพบว่าเขาสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ด้วยการ ไม่ดื่มน้ำระหว่างทำงาน เพื่อไม่เสียเวลาไปเข้าห้องน้ำ ไม่วางหูโทรศัพท์ระหว่างโทรหาลูกค้าทำให้เขาโทรได้ 40-50 สายต่อวัน แทนที่จะเป็น 30 สายเหมือนคนอื่น บทเรียนธุรกิจที่ 4 Resource Optimization และ Lean Operation คริสสอนให้เรารู้ว่า ข้อจำกัดที่รุนแรง บังคับให้เราหาวิธีแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ เขาไม่มีทรัพยากรมากมาย แต่เขาใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด กรณีศึกษาจากธุรกิจจริง ในเรื่อง Resource Optimization คือ WhatsApp ที่มีทีมงานเพียงแค่ 55 คน แต่มีผู้ใช้งานถึง 450 ล้านคน ก่อนที่เขาจะขายให้กับ Facebook ในราคา 1,900 ล้านดอลลาร์ ส่วน Lean Operation ศึกษาได้จาก Southwest Airlines ที่ใช้เครื่องบินแค่รุ่นเดียว นั่นก็คือ Boeing 737 เพื่อลดต้นทุนค่าบำรุงรักษานั่นเองครับ หลักการสำคัญ เมื่อคุณมีทรัพยากรที่จำกัด คุณจะถูกบังคับให้โฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุดกำจัดการสิ้นเปลืองออกไป หาวิธีใหม่ๆที่ประสิทธิภาพดีกว่า ซึ่งคริสพิสูจน์ว่าความจำเป็นทำให้คนคิดสิ่งใหม่ๆได้ และมันก็ค่อยๆนำไปสู่การพัฒนาของเขาแบบไม่คาดคิดครับ คริสเข้าใจหลักการสำคัญข้อหนึ่งของความสำเร็จในวงการการเงิน นั่นคือความสามารถทางเทคนิคจะพาคุณเข้าประตู แต่ความสัมพันธ์จะพาคุณขึ้นลิฟต์ เราจะเห็นได้ว่าคริสพยายามเข้าหาและทำความรู้จักกับกลุ่มผู้บริหาร แม้ต้องนั่งแท็กซี่ไปด้วยกัน ทั้งที่เขาไม่มีเงินจะจ่าย เขาก็ยอม เพียงเพื่อให้ตัวเองโดดเด่น และเป็นที่จดจำในสายตาของพวกเขา และยังเป็นการเรียนรู้ mindset ของคนรวย และนำมันไปปรับใช้ หรือแม้แต่ตอนที่คริสได้พยายามติดต่อวอเตอร์ริบบอนซึ่งเป็นลูกค้าคนสำคัญ แม้เขาจะไปไม่ทันนัด แต่วันต่อมาเขาไปหาวอเตอร์ที่บ้าน โดยแสร้งทำเป็นว่าเดินผ่านมา ก่อนที่วอเตอร์จะชวนคริสและลูกไปดูบอลด้วย นั่นทำให้เขาได้โชว์ความสามารถที่เขามีความรู้ด้านการเงิน รวมถึงเรื่องฟุตบอลก็สร้างความน่าประทับใจให้กับวอเตอร์ และเขายังได้รู้จักกับคนในแวดวงธุรกิจอีกมากมาย ที่จะกลายมาเป็นลูกค้าของเขาในอนาคต บทเรียนธุรกิจที่ 5 การสร้าง Social Capital และ Network Effect คริสเข้าใจว่าในธุรกิจการเงิน Trust และ Relationship เป็นสกุลเงินที่สำคัญที่สุด เขาจึงลงทุนในการสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนในวงการ กรณีศึกษาจากธุรกิจจริงของ Network Effect ก็คือ Reid Hoffman เจ้าของ LinkedIn ที่ใช้เวลาหลายปีในการสร้างเครือข่ายในซิลิคอนวัลเลย์ก่อนที่จะตั้ง LinkedIn เขาเข้าใจ value ของ Network ถึงสร้างแพลตฟอร์มสำหรับคนอื่นครับ หรือการสร้าง trust ในสถานการณ์ยาก ตัวอย่างคือแจ็ค หม่า เจ้าของอาลีบาบาที่ในยุคแรกไม่มีใครเชื่อในอีคอมเมิร์ซในจีน เขาจึงต้องใช้เวลาอย่างมากในการสร้าง trust กับลูกค้าและ partner นั่นเอง จากในหนังจะเห็นว่า หลักการสำคัญที่คริสใช้มีอยู่ 3 ข้อครับ 1. คือ authenticity คริสไม่เคยแซงหรือปิดบังปัญหา แต่ไม่ให้ปัญหาส่วนตัวมากดงาน 2. Value creation เขามองหาวิธีช่วยเหลือผู้อื่น ก่อนที่จะคาดหวังความช่วยเหลือครับ และข้อที่ 3 คือ consistency ที่เขาแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถืออย่างต่อเนื่องครับ และในที่สุด วันสอบเพื่อชี้ชะตาก็มาถึง คริสออกห้องสอบเป็นคนที่สองก่อนที่เขาจะถามคนที่ออกห้องสอบก่อนเขา เรื่องข้อสอบหน้าสุดท้าย นั่นทำให้คนแรกเพิ่งรู้ว่าเขาซวยแล้ว หลังจากการสอบ วันสุดท้ายของการฝึกงานของคริส เขาถูกเรียกตัวเข้าไปในห้องผู้บริหาร คริสรู้สึกเสียใจที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการอบรม และเขาคงไม่ได้ใส่สูทมาทำงานที่นี่อีกแล้ว แต่ผู้บริหารกลับตอบเขาด้วยประโยคที่แสนจะธรรมดาว่า
But wear one tomorrow, though, okay? Because tomorrow's going to be your first day. If you'd like to work here as a broker. Would you like that, Chris?
Yes, sir.
หลังจากทำงานที่ดีนวิเทอร์ได้ระยะหนึ่ง คริสทำสิ่งที่ผู้ประกอบการที่แท้จริงทำ เขาออกมาสร้างธุรกิจของตัวเอง ในปี 1987 เขาก่อตั้ง Gardner Risk Co. โดยทุนเริ่มต้นเพียง 10,000 แต่ด้วยประสบการณ์ เครือข่าย และ Track Record ที่สร้างมา ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ปี 2006 คริสขายธุรกิจของเขาในมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขากลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก เขียนหนังสือ bestseller แต่เรื่องจริงของเขาถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ บทเรียนธุรกิจที่ 7 การ leverage experience และ purpose driven business เขามี financial cushion จากการทำงาน เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มจากประสบการณ์และเครือข่าย กรณีศึกษาจากธุรกิจจริง ในเรื่องของ leverage experience นั่นคือยานคูม CEO WhatsApp ที่ใช้ประสบการณ์จากการทำงานที่ Yahoo เข้าใจปัญหาของ Messaging ส่วนเรื่อง Purpose Driven Business ตัวคริสเข้าใจว่า True Success คือการสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืน ซึ่งในชีวิตจริง เขาได้ก่อตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคนยากจน กรณีศึกษาจากธุรกิจจริง ก็คือบิลเกตที่ใช้ความมั่งคั่งจาก Microsoft แก้ปัญหาสุขภาพโลก ผ่าน Gates Foundation ด้วยเงินทุนมหาศาล เรื่องราวของ Chris Gardner ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจ แต่เป็น MBA Case Study ที่สมบูรณ์แบบ เขาใช้หลักการธุรกิจระดับ World Class ในการพลิกชีวิตจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุด สิ่งที่ทำให้ Chris Gardner พิเศษ ไม่ใช่ความโชคดี แต่เป็น growth mindset ที่เขามี เขาไม่เคยมองตัวเองเป็นเหยื่อ แต่มองว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการที่กำลังเผชิญหน้ากับ challenge อยู่ครับ หลังจากดูเรื่องราวของ Chris Gardner แล้ว ลองถามตัวเองว่าคุณมองปัญหาเป็นอุปสรรคหรือโอกาส แล้วถ้าชอบคลิปเล่าธุรกิจจากหนังและซีรีส์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยประโยคเด็ดจากหนัง อย่างอย่าให้ใครมาบอกลูกว่าลูกทำอะไรไม่ได้ แม้แต่พ่อเอง ถ้าลูกมีความฝัน ลูกต้องปกป้องมัน คนที่ทำอะไรไม่ได้เอง มักจะมาบอกว่าลูกทำไม่ได้ ถ้าลูกต้องการอะไร ไปคว้ามันมา Chris Gardner The Pursuit of Happyness.